นี่ครับมาดู
นั่นไงเขาให้ถ่ายรูปอยู่คู่กับ
ดูอะไร
สาวน้อย
โอ้โห
เขาให้ถ่ายรูปคู่สาวน้อย
อะไรครับ
เสือค่ะ เห็นครั้งแรกค่ะ
ว้าย ไปไปดูอันอื่นต่อ ควายเผือก ควายดอน นี่ครับผม ฟาร์มจระเข้สามพราน ฮิปโปหรือเปล่า มาดูวัวแคะครับ วัวครับผม นี่จะเป็นวัวแคะ อันนี้จะเป็นวัวแคะ วัวมันจะใหญ่อะ อันนี้เป็นวัวแคะ มิ้วมิ้วเจอเพื่อนแล้วครับ นี่ เจอใคร
ลิงค่ะ
เจอเพื่อนแล้ว ลิงเสน เรามาดูไก่ฟ้าไก่ฟ้าสีทอง สวยมาก
เขาเรียกว่าอะไรนะ
กิ้งก่า ตัวใหญ่มาก อันนี้อะไร เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ กระต่าย อันนี้กระต่ายหรือเปล่า ที่ลานแสดงจระเข้ <laughs> ไปดูอันอื่นต่อครับ
I love you.
หน้าเหมือนกันมากเลยครับ
Bye bye.
นี่กับคนนี้
เฮ้ย
ทอบอจัมโบ้
นิ้วได้เพชรจิกมือเอาละ
คอมันยาวนะเพชร
เอออย่าเอามือเข้าไปใกล้มือเอา
<laughs> หมาสองตัวแล้ว
เรียกถ่ายใกล้ตัวนี้ตลกดี
เอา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 
ดูก่อนแล้ว
นกอะไรเอ่ยคอยาว <laughs> เออไข่มัน ไป กินอะไรครับเฮ้ย เงี้ยว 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 ไปเลยกลัว มาแล้ว Tiger
มันคือแม่มันนะ
ไปแล้ว ไปแล้ว เสือโคร่ง เรามาดูครับสิงโตดีกว่า
ทองหยิบ
ผมชื่อทองหยิบ
สิงโตอะไรชื่อทองยิบ
ชื่อทองหยิบ ทองหยิบ ทองหยิบ
ลองเยี่ยวเลย
ทองหยิบ
นั่นสิงโตตัวเมียฝั่งนู้นนะ
ไม่เจอ
ทรงผมมันคือทรงผมพ่อเลย มันขายหม่ำเมืองพลด้วย
เสือก็ตัวที่เขาออกมาโชว์ไงตอนเราเข้ามา
มันเดินโชว์แล้วมันเดินโชว์แล้วไปกลับบ้านกัน
น้องพีชน้องคน
นี่ครับผมแมว
ライオン見せたよ。ライオン見せたよ。
แมว
こっちだよ。
<laughs> ไปจบคลิป จบทริป โห
แม่งเลยครับ ก็อย่างไป
เฟอร์รารี่ ไปครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องมิ้วมิ้วด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ไอโฟนโอเค
สิบสอง
ฮะ
สิบสอง
สองเหรอ ไม่น่ามันเล็ก
ว่า แล้วเจอกันใหม่ครับ